ครับก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ครั้งนี้ก็ต่อ ต่อจากหัวข้อ ที่ สี่จุดสอง นะครับ เรายังอยู่ในหัวข้อที่ สี่จุดสอง การแก้สมการโดยวิธีทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์นะครับ สี่จุดสอง สี่จุดสอง จะมีทั้งหมด สาม ครั้งนะครับ ครั้งที่แล้วเป็นครั้งที่หนึ่ง ส่วนครั้งนี้ก็จะเป็น ครั้งที่สอง นะครับ ครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งที่สองนะครับ ส่วนครั้งนี้นะครับ เราไปดูที่ตัวอย่างที่หนึ่งเลยนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่งวิธีทำ จากสมการ x กำลังสองลบ สอง x บวกหนึ่ง นะครับ เหมือนเดิมให้นักเรียนนะครับ จับก้อนนี้นะครับ อันนี้ก็ขอ เน้นเน้นย้ำให้นักเรียนนิดนึงนะครับตรงสมการตรงนี้นะครับ เราต้องจัดรูปให้มันอยู่ในรูปทั่วไปแบบนี้ทุกครั้งนะครับ ก็คือจัดรูปให้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเป็นศูนย์ก็ได้นะครับแต่แต่โดยทั่วไปเขาจะทำฝั่งขวาให้เป็นศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นให้นักเรียนจับก้อนนี้นะครับ ที่ครูวงปากกาสีแดงไว้นะครับ ก็ ครั้งนี้ก็จะเป็นแบบลบ นะครับลบก็ทำเหมือนเดิมนักเรียนต้องตกใจนะครับต้องใจแต่ว่าสูตรในในการใช้สูตรในครั้งนี้ก็คือยังใช้ก็จะยังใช้สูตรกำลังสองสมบูรณ์อยู่นะครับ ก็เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ ใส่สูตรกำลังสองสมบูรณ์เข้าไปหน้ากำลังสอง นะครับหน้ากำลังสอง บวกสอง คูณตัวหน้า คูณตัวหลัง นะครับทีนี้ตัวหลังของเราคือใครนะครับคือใคร <laughs> ตัวใหญ่ไปนิดนึง สอง x นะครับ สอง x คูณกับอะไรได้ลบ สอง x คูณกับอะไรได้ลบ สอง x ก็คือคูณด้วยลบหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังตัวหลังของเราก็คือลบหนึ่ง ลบหนึ่งกำลังสอง ครับอะไรเกินมาลบหนึ่งกำลังสองเกินมาเพราะฉะนั้นเราก็ต้องลบด้วย ลบด้วยตัวมันเองออกไปนะครับ ก็ ให้นักเรียนดูตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็คือสูตรกำลังสองสม สมบูรณ์นั่นเอง ตัวหน้าของเราคือ x ตัวหลังของเราคือลบหนึ่ง มันก็จะได้เป็นตัวหน้า ลบตัวหลังทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ เพราะมันคือสูตรกำลังสองสมบูรณ์นะครับ อ่า ลบ ลบหนึ่งยกกำลังสอง ลบยกกำลังคู่ อาจจะเป็นบวกนะครับ แต่ว่าลบตัวนี้คือลบ คือลบดั้งเดิมของมัน โอเค อ่า มันก็จะได้ ลบหนึ่งบวกหนึ่งเป็นศูนย์ เหลือ x ลบหนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังสอง สามารถเขียนได้แบบนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็นำลบ x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ หรือ x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์นะครับ มันก็จะได้ x เท่ากับหนึ่ง นะหรือ x เท่ากับหนึ่ง เพราะฉะนั้นสรุปเลยนะครับ ดังนั้น หนึ่ง เป็นคำตอบ ของ สมการ x กำลังสองลบ สอง x บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์นะครับ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จ นะครับ สามารถหาคำตอบได้แล้วนะครับ ก็ส่วนตอบตรวจตรวจคำตอบนักเรียนไปลองทำเองนะครับ ต่อไปเราก็จะไปต่อที่ตัวอย่างที่สอง ครับตัวอย่างที่สองเริ่มเลยนะครับ วิธีทำ จากสมการ x กำลังสองลบ หก x บวกเก้า เท่ากับศูนย์ ครับเท่ากับศูนย์ เหมือนเดิมให้นักเรียนจับ สองพจน์แรกนะครับเหมือนเดิม สองพจน์แรกก็คือใส่สูตรเข้าไปสูตรกำลังสองหน้ากำลังสองบวก สอง คูณตัวหน้าคูณตัว หลังทีนี้ตัวหลังของเราอะไรคูณกันได้ลบหก อะไรคูณกันได้ลบ หก x ครับ ก็คือสองคูณลบสามแล้วก็ บวกหลังกำลังสองนะครับบวกหลังกำลังสอง บวกเก้าคือพจน์เดิมมาดึงลงมาทีนี้อะไรเกินมาลบสามกำลังสองเกินมาก็ต้องลบมันออกด้วยตัวมันเอง นะครับอ่าเหมือนเดิมจับ ก้อนนี้นะครับก็คือ มันก็คือกำลังสองสมบูรณ์นะครับ แยกตัวประกอบได้เป็นตัวหน้าลบ ตัวหลังทั้งหมดยกกำลังสองนะครับอ่าลบ นี้ได้เก้า นะครับอ่าลบเก้าบวกเก้าได้ศูนย์นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับก็สามารถหาคำตอบของสมการนี้ ได้เป็น ได้เป็น x ลบสามนำไปเท่ากับศูนย์นะครับ มันก็คือ x เท่ากับสามนั่นเองนะครับ อ่าดังนั้น สาม เป็น คำตอบ ของ สมการ x กำลังสองลบ หก x บวกเก้าเท่ากับศูนย์นะครับ ก็ สำหรับครั้งนี้ก็มีสองตัวอย่างก็เสร็จแล้วนะครับอ่าตรงนี้ครูขอ ย้อนกลับมานิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็คือสูตรกำลังสองสมบูรณ์แล้วครูเขียนให้ดูหน้ากำลังสองบวกสองหน้า หลัง บวกหลังกำลังสองเท่ากับศูนย์นะครับกับหน้ากำลังสองลบสองหน้า หลังบวกหลังกำลังสองนะครับซึ่งในตัวอย่างนะครับครูไม่ได้ ครูไม่ได้เขียนให้นักเรียนดูที่เป็นแบบนี้นะครับเพราะอะไรเพราะว่าครูเขียนให้นักเรียนเป็นเป็นแบบนี้ครับ ครูเขียนให้นักเรียนดูคือเป็นแบบนี้ครับ ซึ่งมันเท่ากันนะครับซึ่งมัน มันทำ มันทำให้เรานะครับก็คือ จำสูตร ที่มันเป็นอยู่ในรูปแบบเดียวกันเลยก็คือหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองเพราะฉะนั้นครูเขียนตัวหลังเป็น เป็นลบไปเลยนะครับครูเขียนตัวหลังเป็นลบไปเลยซึ่งครูไม่ได้ครูไม่ได้ครูไม่ได้มาเขียน ใส่สูตรอันนี้ให้ดูนะครับแต่ครูแปลงสูตรตัวนี้ให้มันคล้ายๆใกล้เคียงกับ ตัวนี้นะครับตัวนี้เพราะว่าถ้านักเรียนไปทำแล้วนักเรียนไปเจอที่มันเป็นบวกและเป็นลบเนี่ยนักเรียนก็สามารถที่จะใส่แบบ หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังไปได้เลยนะครับนักเรียนก็จะรู้เลยนะครับว่าตัวหลังอย่างตัวหลังข้อนี้มันก็เป็นลบสามอย่างเงี้ยครับ นะครับ นักเรียนก็จะรู้เลยนะครับว่าตัวหลังเนี่ยเป็นลบสามนะครับอันนี้ก็เป็นเล็กๆน้อยๆนะครับก็หรือว่าใครจะทำแบบใส่สูตรตามสูตรแบบทั้งสองอันนี้เลยก็ได้นะครับ ครูไม่ได้ห้ามนะครับ ใส่ตามสูตรไปเลยก็ได้นะครับก็ ทางนี้ครูก็มีสองตัวอย่างนะครับก็หมดแล้วนะครับก็ครูก็จะมี แบบฝึกทักษะที่สิบนะครับให้นักเรียนได้ลองทำสามข้อนะครับนักเรียนทำสามข้อสำหรับครั้งนี้ครูก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ